สวัสดีค่ะ กลับมาสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ จากเอกสารชุดนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมพัฒนาสมอง 30 วันที่เรากำลังดูกันอยู่ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ต่อเนื่องจากวันแรกที่เราคุยกันเรื่องการตั้งเป้าหมายเชิงบวกไป วันนี้เราจะมาโฟกัสที่เรื่องการขอบคุณสิ่งเล็กน้อยค่ะ
ครับผม
ในเอกสารชุดนี้ค่ะ มีทั้งข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีเรื่องเล่าที่เป็นกรณีศึกษาด้วย เราจะมาดูกันว่าการฝึกง่ายๆเนี่ยแค่จดสิ่งที่รู้สึกขอบคุณวันละ 3 อย่างพอ มันส่งผลต่อสมองเราต่อความรู้สึกเราได้ยังไงทำไมกิจกรรมที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาแบบนี้ มันถึงสำคัญนัก
ครับ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาสกัดแก่นสำคัญจากข้อมูลเหล่านี้กันค่ะ มาดูว่าวิทยาศาสตร์เขาอธิบายเรื่องนี้ยังไง แล้วเรื่องเล่าเนี่ยมันสะท้อนผลลัพธ์จริง ๆ ออกมาแบบไหน เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีชีวิตมันก็วุ่นวายเร่งรีบจนเรามองข้ามความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันอยู่รอบตัวเราไป
อืม เป็นประจำเลยครับ
วันนี้ลองมาดูกันค่ะว่าการฝึกมองหาสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เพราะมันเหมือนกับว่าเรากำลังท้าทายธรรมชาติอย่างหนึ่งของสมองเราเลยนะครับ ที่โดยปกติแล้วสมองมันมักจะเผลอไปโฟกัสเรื่องลบ ๆ หรือสิ่งที่แบบว่าเรายังขาดอยู่ ได้ง่ายกว่าที่เรียกว่า negativity bias นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ negativity bias
ใช่ครับ ซึ่งการฝึกขอบคุณเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆ ฝึกปรับจูนสมองให้หันมามองเห็นสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว ให้มันชัดขึ้น
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาดูตัวกิจกรรมหลักของวันที่ 2 ที่แนะนำในเอกสารกันเลยนะคะ คือเขาบอกว่าให้หาเวลาที่สงบสงบหน่อย อาจจะตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะ
ครับ
ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง จดบันทึก 3 สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณจริง ๆ ที่เกิดขึ้นในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา จะเขียนลงสมุดหรือจดในแอปก็ได้เหมือนกัน
อืม ครับ ไม่ต้องเยอะแค่ 3 อย่าง
ใช่ค่ะ แค่ 3 อย่างพอ แต่จุดสำคัญที่เขาเน้นมาก ๆ ในเอกสารเลยก็คือ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอลังการอะไรเลยนะคะ ให้มองหาสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ เช่น กาแฟแก้วโปรดที่ชงดื่มตอนเช้ามันหอมอร่อย หรือแบบลมเย็น ๆ ที่พัดมาพอดี
อืมอืม
เพลงที่บังเอิญเปิดเจอแล้วเพราะ หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ อย่างรถไฟฟ้ามาตรงเวลาพอดีเป๊ะอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ เรื่องธรรมดามาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งในเอกสารส่วนที่เป็นกรณีศึกษาเนี่ยเขาก็มีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณแพรวนะคะ ที่เริ่มต้นกิจกรรมนี้ด้วยความรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยน่าใจเท่าไหร่
ครับผม
ก่อนจะไปถึงเรื่องคุณแพรว มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจจากข้อมูลวิจัยในเอกสารที่ให้มาเหมือนกันครับ คือมันชี้ให้เห็นว่าสมองเราเนี่ยมีแนวโน้มจะจำเรื่องแย่ๆได้แม่นกว่าเรื่องดีๆ จริง ๆ นะคะ
อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับ นี่แหละครับ คือที่มาของ negativity bias ที่ว่า ทำให้เวลาเราเจอเรื่องไม่ดีนิดหน่อยเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่ออารมณ์เราไปทั้งวันได้ง่ายกว่าตอนเจอเรื่องดีๆซะอีก นั่นสินะคะ ฟังดูคุ้นๆเลยค่ะ มันตรงกับประสบการณ์ของคุณแพรวในเอกสารเป๊ะเลย ที่เล่าว่าเธอเป็นคนทำงานหนัก ชีวิตเร่งรีบ แล้วก็มักจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว คือโฟกัสมันไปอยู่ที่ปัญหาหรือสิ่งที่ยังขาดอยู่ตลอด พอเจอกิจกรรมให้เขียนสิ่งที่ขอบคุณเนี่ย ตอนแรกเธอถึงกับคิดในใจเลยว่าแบบ ชีวิตมันมีแต่เรื่องให้แก้ จะไปหาอะไรมาขอบคุณกัน
<laughs> ครับ อาการแบบนี้ผมว่าเจอกันเยอะนะ เป็นเรื่องปกติมากครับในช่วงเริ่มต้น มันสะท้อนการทำงานของสมองที่มันคุ้นเคยกับการมองหาปัญหา หรือสิ่งที่ต้องระวังตัวไว้ก่อน การจะเปลี่ยนให้หันมามองหาสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันเลยต้องใช้ความตั้งใจนิดนึง ต้องใช้ความพยายามในช่วงแรก เหมือนเรากำลังจะสร้างทางเดินใหม่ในสมองที่ไม่ค่อยได้ใช้อะนะครับ
ค่ะ แล้วคุณแพรวเธอก็ลองทำดูนะคะ แต่ในเอกสารเล่าว่า เธอก็นั่งนิ่งไปพักใหญ่เลยแบบ คิดไม่ออก เพราะใจมันยังวนเวียนอยู่กับเรื่องใหญ่ ๆ ที่ยังไม่ได้ดั่งใจอยู่
ครับ เข้าใจได้เลย แต่สุดท้ายเธอก็พยายามนึกนะคะ นึกถึงเรื่องเล็กๆ ในวันนั้น จนเขียนออกมาได้ 3 อย่างคือ 1. กาแฟร้อนๆ แก้วแรกที่ชงเอง หอมอร่อยมาก 2. รถไฟฟ้ามาตรงเวลาพอดีทำให้ไม่ไปทำงานสาย แล้วก็ 3. น้องหมาข้างบ้านวิ่งมายิ้มทักทายตอนกลับบ้านทำให้หายเหนื่อย
เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะ ที่ปกติเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจเลยด้วยซ้ำ
ตรงนี้แหละครับ ที่วิทยาศาสตร์เข้ามาอธิบายได้พอดีเลย แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่การที่สมองเรารับรู้แล้วก็จดจ่อกับความรู้สึกดีๆ เหล่านั้น แม้แค่แป๊บเดียวเนี่ย มันก็เริ่มไปกระตุ้นการทำงานของสารสื่อประสาทบางตัวแล้วครับ อย่างเช่นโดพามีน
อ๋อโดพามีนที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกพอใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่เกี่ยวกับความพึงพอใจทำให้รู้สึกดีเล็กๆ หรืออย่างซีโรโทนินที่ช่วยให้รู้สึกสงบลงนิดหน่อย ลดความเครียดความกังวลลง
เหมือนทำให้เราใจเย็นลงได้ง่ายขึ้น ประมาณนั้นเลยครับ แล้วงานวิจัยบางชิ้นในเอกสารเนี่ย ก็ชี้ว่าผลกระทบทางเคมีแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่เราคิดนะครับ แม้จะเป็นการฝึกสั้นๆก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่คิดลอยๆ แต่ต้องรู้สึกถึงมันจริง ๆ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม
ถูกต้องครับ
แล้วในกรณีของคุณแพรว สิ่งที่น่าสนใจต่อมาคือ พอหลังจากเขียนไปแล้วเนี่ย ระหว่างวันเธอก็พบว่ามีความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เกิดขึ้นกับตัวเอง คือแทนที่จะหงุดหงิดง่าย ๆ กับเรื่องงาน เธอกลับมีภาพกาแฟหอมๆแวบเข้ามาในหัว
อืม
หรือตอนเจอคนเยอะๆบนรถไฟฟ้า แทนที่จะรู้สึกรำคาญ ก็แวบคิดถึงความโชคดีที่ เออรถมันมาตรงเวลานี่นา เหมือนมีมุมมองบวกเล็ก ๆ แทรกเข้ามาในความคิดได้เอง
นั่นเป็นการแสดงผลที่ชัดเจนเลยครับ ของการเปลี่ยนจุดโฟกัสของสมอง สมองมันเริ่มหันเหความสนใจจากสิ่งเร้าที่เป็นลบ ไปยังประสบการณ์เชิงบวกที่เราเพิ่งบันทึกเอาไว้เมื่อเช้า และการทำซ้ำๆแบบนี้แหละครับ ที่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity
Neuroplasticity ความยืดหยุ่นของสมอง
ใช่ครับ หรือความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง แล้วก็สร้างเส้นทางเชื่อมต่อใหม่ๆ ขึ้นมาได้ ลองนึกภาพเหมือนเราสร้างทางเดินในป่าก็ได้ครับ ตอนแรกอาจจะต้องใช้แรงแหวกหญ้าเข้าไปหน่อย แต่ถ้าเราเดินซ้ำๆทุกวัน ทางนั้นมันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เดินง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ เห็นภาพเลย
การฝึกขอบคุณก็เหมือนกันครับ เรากำลังสร้างและเสริมความแข็งแรงให้เส้นทางแห่งการมองเห็นสิ่งดีๆ ในสมอง โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่า prefrontal cortex
ค่ะ สมองส่วนหน้า
ครับ ซึ่งส่วนนี้เกี่ยวข้องกับการคิดเชิงบวก การจัดการอารมณ์ พอเส้นทางนี้มันแข็งแรงขึ้น สมองก็จะเลือกใช้ทางนี้ได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็นทางอัตโนมัติไปเลย
เหมือนเราค่อยๆ โปรแกรมสมองใหม่ ให้มองหาแล้วก็จดจำเรื่องดีๆ ได้เก่งขึ้น ซึ่งมันก็ตรงกับที่เอกสารส่วนกรณีศึกษาเล่าต่อว่า พอคุณแพรวทำต่อเนื่องไปสักพักนะคะ การเขียน3สิ่งที่ขอบคุณมันง่ายขึ้นเรื่อยๆ เลย ไม่ต้องเค้นคิดเหมือนวันแรก ๆ แล้ว แถมยังเริ่มสังเกตเห็นสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัวได้เองด้วย เช่น แสงแดดสวยๆ ตอนเช้า หรือเพลงเพราะๆ ที่เปิดในร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถูกต้องครับ และมีอีกกลไกหนึ่งที่ทำงานควบคู่กันไปด้วยนะครับ คือการฝึกขอบคุณเนี่ย มันยังช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลด้วย
อ๋อ ลดคอร์ติซอลได้ด้วย
ใช่ครับ พอเรารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ใจเราจะสงบลง ร่างกายก็จะผ่อนคลาย ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลดีต่อสุขภาพกายสุขภาพใจในระยะยาว ช่วยลดผลกระทบจากความเครียดเรื้อรังได้
มีอีกส่วนหนึ่งที่เอกสารพูดถึงด้วยค่ะ คือเรื่อง RAS Reticular Activating System ที่เปรียบเหมือนเครื่องกรองข้อมูลของสมอง อันนี้มันทำงานเชื่อมโยงกับการขอบคุณยังไงนะคะ
อ๋อ RAS นี่น่าสนใจครับ มันทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นตัวช่วยสแกน หาสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับ พอเหมือนกับว่านโยบายในใจของเราคือ ฉันจะมองหาสิ่งที่น่าขอบคุณ RAS ก็จะเหมือนได้รับคำสั่งให้ช่วยมองหาสิ่งเหล่านั้น ในสภาพแวดล้อมรอบตัวเรามากขึ้น
อืม
สังเกตไหมครับว่า พอเราสนใจอะไรเป็นพิเศษ เราก็จะเริ่มเห็นสิ่งนั้นบ่อยขึ้น เช่น ถ้าเราอยากได้รถสีแดง เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นรถสีแดงเต็มถนนไปหมดเลย
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ เป็นแบบนั้นจริง ๆ
การฝึกขอบคุณก็ใช้หลักการคล้ายๆกันครับ คือเรากำลังบอก RAS ว่า เฮ้ เรื่องดีๆ เล็กๆ น้อยๆ เนี่ยสำคัญนะ ช่วยมองหาให้หน่อย สมองส่วนนี้ก็จะ active ขึ้นมาช่วยเราหาครับ
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนเรากำลังจูนคลื่นสมองให้รับสัญญาณบวกได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้นนั่นเอง
ครับผม
แล้วผลลัพธ์ในระยะยาวสำหรับคุณแพรวล่ะคะ นอกจากจะเขียนง่ายขึ้นแล้ว มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกบ้างคะ ในกรณีศึกษานี้
กรณีศึกษาของคุณแพรวเนี่ยเขาสรุปไว้น่าสนใจครับว่า เธอรู้สึกสงบลง มีความพึงพอใจในชีวิตประจำวันมากขึ้น และที่สำคัญคือรู้สึกว่าตัวเองรับมือกับเรื่องท้าทาย หรือเรื่องไม่คาดฝันต่างๆ ได้ดีขึ้น ไม่จมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ นานเท่าเดิม
อืม ดีจังเลยค่ะ
ซึ่งนี่คือผลของความยืดหยุ่นทางอารมณ์ emotional resilience ที่มันเพิ่มขึ้นครับ เพราะสมองที่ถูกฝึกให้มองหาแง่ดีเนี่ย จะสามารถหาบทเรียนหรือมุมมองที่เป็นประโยชน์จากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ง่ายขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วย
ฟังดูแล้วการฝึกง่ายๆ แค่นี้แต่ให้ผลลัพธ์ที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดมากๆเลยนะคะ ทั้งในระดับสารเคมีในสมอง ระดับโครงสร้างการเชื่อมต่อไปจนถึงการรับมือกับชีวิตประจำวันจริงๆ
ใช่เลยครับ
ทีนี้เพื่อให้การฝึกนี้มันได้ผลดีที่สุด มีคำแนะนำเพิ่มเติมจากเอกสารไหมคะว่าเราควรจะทำยังไงบ้างคะ
มีครับ เอกสารเน้นย้ำอยู่สัก 3-4 ประเด็นสำคัญครับ เพื่อให้การฝึกนี้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือความสม่ำเสมอ และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
ค่ะ
ครับ พยายามหาเวลาสงบสงบจริง ๆ สัก 50 นาที ที่จะจดจ่อกับเรื่องนี้ โดยไม่มีอะไรมารบกวน การทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยสำคัญกว่าการทำนานๆ ครั้งนะครับ
อืม ทำทุกวันดีกว่า
ครับ อย่างที่ 2 คือ เน้นที่ความรู้สึก ไม่ใช่แค่การเขียน ข้อนี้สำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่ลิสต์รายการออกมาให้ครบ 3 ข้อ แต่ต้องพยายามเชื่อมโยงกับความรู้สึกขอบคุณจริง ๆ ใช้เวลาสักครู่ดื่มด่ำกับความรู้สึกดีๆ ที่มันเกิดขึ้นเมื่อนึกถึงสิ่งนั้น ความรู้สึกนี้แหละครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในสมองจริง
ค่ะ ค่ะ ต้องรู้สึกไปด้วย
ๆ และอย่างที่ 3 คือ เปิดใจรับสิ่งเล็กน้อยครับ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องนึกถึงเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องว้าวๆเสมอไป ให้มองหาสิ่งธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นจริงในวันนั้น อาจจะเป็นอาหารมื้ออร่อย การได้คุยกับเพื่อน หรือแม้แต่การที่เมื่อคืนได้นอนเต็มอิ่ม อะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยครับ
การเชื่อมโยงกับความรู้สึกนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ เหมือนกับที่คุณแพรวไม่ได้แค่เขียนว่ากาแฟอร่อย แต่เธอระลึกถึงความรู้สึกตอนดื่มมันจริง ๆ มันเลยส่งผลต่ออารมณ์ในระหว่างวันได้
ใช่เลยครับ
แล้วความสม่ำเสมอก็คงเหมือนการรดน้ำต้นไม้ทุกวันนะคะ ค่อยๆเติบโตไป
ใช่ครับ การทำสม่ำเสมอคือการลงทุนระยะยาวให้กับสุขภาพสมองและจิตใจของเราเลย มันอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบโอ้โห พลิกฝ่ามือในวันเดียวนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่มันสะสมไปเรื่อย ๆ นี่แหละครับ ที่จะสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญในระยะยาวทำให้เรามีมุมมองต่อโลกที่มันสมดุลขึ้น แล้วก็มีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่แข็งแรงขึ้นด้วย
เป็นการปรับจูนสมองที่น่าสนใจ แล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ สรุปแล้วจากการสำรวจเอกสารทั้งงานวิจัย ทั้งกรณีศึกษาที่เราดูกันวันนี้เนี่ย การฝึกขอบคุณสิ่งเล็กน้อยทุกวัน แม้จะดูเรียบง่ายมากๆ แต่ก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ ในการปรับการทำงานของสมอง ช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุข ลดฮอร์โมนความเครียด แล้วก็สร้างเส้นทางใหม่ ๆ ให้เรามองเห็น แล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่รอบตัวเราได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ มันคือการค่อยๆ สร้างรากฐานของความสุขและความสงบจากข้างใน ผ่านการฝึกฝนที่เราทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากนะครับ ในการเพิ่มความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ แล้วก็นำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยรวมของเราได้
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็การเชื่อมโยงกับเรื่องเล่าที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะวันนี้
ยินดีครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าการที่เราจงใจรับรู้แล้วก็รู้สึกขอบคุณกับสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ เพียงวันละ 3 อย่าง มันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในสารเคมี แล้วก็เส้นทางในสมองของเราได้จริง ๆ แล้วพลังของการรับรู้ที่ถูกฝึกฝนซ้ำๆทุกวันแบบเนี้ยมันจะสามารถค่อยๆ ก่อร่างสร้างความเป็นจริงที่เราสัมผัส หรือมุมมองที่เรามีต่อโลก ให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เราปรารถนาได้มากน้อยแค่ไหนคะ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่สะสมทุกวัน มันจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตได้อย่างไรบ้าง น่าเก็บไปขบคิดต่อดูนะคะ